โอ้ยเกิดอุบัติเหตุเกิดอุบัติเหตุเร็วคุณหมอคุณหมอ
คุณหมอคุณหมอ
เอาวางวางเดี๋ยว เดี๋ยวไปเอ็กซเรย์เลย
นอนลงเลยนอนลง
นอนลง
ไม่มีใครมาเข้าชมรมเราเลย เฮ้ย หรือว่าเราจะเปิดสมัครชมรมดีกว่า
ใช่วันนี้พี่เกดจะมาเปิดชมรมสเก็ตบอร์ดให้เพื่อนๆมาสมัครกันเยอะๆเลยนะเพราะว่าเราอ่ะจะได้เล่นสเก็ตบอร์ดกันหลายๆคนสนุกมากๆตอนนี้มีพี่เกดคนเดียวเองเล่นสนุกไหมเล่นคนเดียวอ่ะ
ได้เลย
งั้นพี่เกดเปิดชมรมดีไหมให้พี่เกดเป็นหัวหน้าชมรมเลยนะ
Okay.
เอาเร็วเล่เข้ามาใครจะมาสมัครเร็ว
ใครจะมาสมัครชมรมเรามั่ง
เรา ข้าขอสมัครด้วย
มีสเก็ตบอร์ดใช่ไหม
ใช่
เราเล่นเป็นไหม
เป็น
โอเค ไหนลองโชว์ท่าหนึ่งท่าสิ
ถ้าจะเข้าชมรมเนี้ยต้องมีท่านะเล่นเป็นหรือเปล่า
เป็นครับ
ไหน โอ้โหแล้วท่าแล่นน่ะท่าวิ่งอ่ะ
ใช่ท่าวิ่งเป็น
วิ่งอ่ะ วิ่งเร็วๆอ่ะวิ่งเร็วได้เปล่า
วิ่งเร็วได้หรือเปล่า
โอ้ยได้ได้ได้ อู้วิ่งเร็วอ่ะคนเนี้ยเล่นเก่งแบบเนี้ยรับเข้าชมรมดีกว่า
โอเค พี่เกด
โอเคไหม
พี่เกดโอเคพี่เกดจะแต่งตั้งให้ยัดเป็นรองดีกว่า
โอเค ลองลองหัวหน้าแล้วกันนะ
ใช่
พี่ยัดลองหัวหน้ามา
ต่อไปใครจะสมัครเป็นเลขาของรองหัวหน้า เลขเข้ามาแล้วเลขเข้ามา
เร็วเลขาเลขา เฮ้ย
โอเค แล้วมีท่าประจำของตัวเองหรือเปล่า
มีครับ
อ้าว งั้นเบสลองคนแรกเลยสิ ไหนท่าประจำของตัวเอง
โอ้ท่าประจำของพี่เบสนะครับ โห
นี่มันเรียกท่าเหรอเนี่ย
โอ้ผ่านไหมเนี่ย
เขาไม่เรียกว่าท่า อันนี้เรียกว่าท่า
ท่า ท่าไม่เท่เลยนะ
ใช่ เอาแบบเท่ๆหน่อยดิ
นี่นี่นี่ดูนี่ นี่เป็นไง
ใช่ ที่มาของท่านี้ก็คือท่านี้นั่นเอง
อันนี้ผมก็ทำได้
ไหนลองสิครับ
ไหนลองสิ
เฮ้ย
โอเค
เฮ้ยผ่านเลยอะ
ผ่าน
ท่านี้ถือว่ายากไหมครับ
ก็ ตอนแรกก็ยากอยู่ท่าคนยังเล่นไม่ค่อยเป็น
ใช่
เพราะว่าอาจอันนี้อาจจะแบบล้มได้
งั้นงั้นให้ ใช่งั้นให้เป็นเลขาไหม
เลขา
โอเคเลขาของชมรมเรามีสามคนแล้ว
Hickory dickory dock, the mouse ran up the clock. The clock struck one, the mouse ran down. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock.
พี่แกหนูขอสมัครชมรมด้วย
พี่เกดพี่เกดมีเด็กมาสมัครใหม่หนึ่งคนน่ะเราต้องคัดเลือกก่อนไหม
อืมหมอ
ดูซิว่าเราจะให้เข้าชมรมไหมคนเนี้ย คนเนี้ยยังดูตัวเล็กอยู่เลยอ่ะ
แล้วสเก็ตบอร์ดเป็นไหมอ่ะ
ไหนลองเล่นเอ่อแบบเล่นแบบปกติให้ดูหน่อยแล้วค่อยเล่นท่าจะดูว่าเล่นเป็นหรือเปล่า
ต้องเล่นได้ได้
เฮ้ยเล่นได้อ่ะ ไม่ไม่เราอย่าเพิ่งให้เข้าชมรมต้องมีท่าก่อนสิ
ใช่ท่าของตัวเองอย่างนี้หรือเปล่า
ทำได้ไหม
ทำได้
โอเค
แต่ว่าเป็นพ่อเพื่อนหนูนะ
โอเค
ไหนลองสิ
หุยท่านั่งอ่ะ
ท่านี้ก็เจ๋งอยู่
ได้ไหม
ได้ท่านี้ก็ท่าท่านี้ก็ถือแบบเวลาเล่นด่านอะไรเราก็แบบหมอบได้
ให้เข้าชมรมเหรอ อ๋อ
นี่เนี่ย
มาน้องไบร์ทเขาให้เข้าชมรมแล้วเย้ อันนี้เป็นคนคนถือน้ำแล้วกัน คนเสิร์ฟน้ำใช่ชมรมนี้ต้องมีคนเสิร์ฟน้ำ
ไอ้วันนี้ไปเป็นคนขายน้ำ
เพราะว่า
ใช่โอเค
ทุกคนมามาไอ้นี่มาประชุมได้แล้ว
แล้วแล้ว
อ้าวแล้วหัวหน้าเรียกประชุมแล้ว
หัวหน้าว่า มันมีกันแค่สี่คนน่ะมันน้อยเกินไปแล้วต้องตั้งเป็นชมรมใหญ่
ห้า ห้า
แล้วไม่เอาแค่ห้าสิเอาเป็นแบบหลายๆคนเลยเป็นเป็นชมรมใหญ่อ่ะ
หก เจ็ดแปดเก้าสิบ
งั้นเราเรียกเรียกหาสมาชิกเพิ่มไหม
โอเคค่ะ
ไปช่วยกันหาสมาชิกเลย
ใครอยากใครอยากจะมาอยู่เข้ากลุ่มเข้ากลุ่มสเก็ตบอร์ดมั่ง
สมัครขอเข้าชมรมได้ไหม
อะไรนะลูก
ขอสมัครเข้าเข้าชมรมได้ไหม
หนูจะสมัครเข้าชมรมสเก็ตบอร์ดเหรอลูก หนูมีสเก็ตไหม ไม่มี หนูจะใช้จักรยานเหรอลูก อ้าว แต่ว่ามันเป็นชมรมสเก็ตบอร์ดนะ หนูอยากเล่นกับเพื่อนๆเหรอ เดี๋ยวพ่อไปถามหัวหน้าชมรมให้นะ พี่เกด หัวหน้าชมรมเร็ว นี่มีคนมาสมัครแล้วคนหนึ่ง เป็นเด็กตัวเล็กเลยอะ
หรือว่าเราจะขยายเป็นไอ้นี่เป็นแบบสเก็ตบอร์ดด้วยแล้วก็จักรยานด้วยเอาไหม
ก่อนหรือว่า
โหเปลี่ยนชื่อชมรมเลยเหรอ ให้เข้าไหมคนเนี้ยเบส ให้ให้น้องจักรยานคนเนี้ยเข้าชมรมเราได้ไหม
อืม
ขอปั่นโชว์ก่อนได้ไหมว่าปั่นได้หรือเปล่า
เออเอางี้แล้วกันถ้าน้องเขาปั่นได้ปั่นขึ้นเนินได้อะ
ใช่ โอเค
เราก็ให้เขาเข้าชมรมเลย
ใช่
น้องบิงหัวหน้าเขาบอกว่าถ้าปั่นขึ้นเนินได้อะเขาจะให้เข้าชมรมน้องบิงทำได้ไหม ทำได้เหรอไป ไปเร็วอึบอึบฮึบ ฮึบ เฮ้ยปั่นขึ้นได้อะเก่งมากงั้นเราให้น้องเข้าชมรมด้วยนะ
โอเคค่ะ
โอเค
ไปแข่งสเก็ตบอร์ดกันเถอะ
ใครที่ถึงตรงนั้นคนนั้นคนนั้นชนะ หนึ่งในสามเท่านั้นนะ
ระวัง
ไป ไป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 
ไอ้เบสแพ้น้อง
แบดแพ้น้องไบร์ทอีกอะ โหพวกเราชมรมเราเริ่มเยอะแล้วว่ะ
พี่เกสชนะอีกแล้วค่ะทุกคน
พี่เกสชนะอีกแล้วเหรอเฮ้ย
ผมเกือบได้ไปสามแล้วแต่ผมพลาด
เฮ้ย มีใครมาเพิ่มเนี่ยมาทำอะไรครับ
มาทำอะไรอ่ะ
เราขอเข้ากลุ่มด้วยได้ไหม
ได้สิ แต่ว่าต้องโชว์ทักษะการเล่นท่าก่อน
มีท่าประจำตัวไหมครับ เฮ้ยเฮ้ยเป็นท่านั่งยองอ่ะแล้วก็เลี้ยวไปเลี้ยวมาด้วย ผ่านไหมครับ
ผ่านครับ
โห สุดยอดเลยครับ งั้นให้เป็นตำแหน่งอะไรดีหัวหน้าหัวหน้าคนมาใหม่ให้เป็นตำแหน่งอะไร
เล่นท่าอะไรอ่ะฮะ
คนมาใหม่อ่ะ
ให้เป็น
มีคนเสิร์ฟน้ำแล้ว
เสิร์ฟนะเสิร์ฟคนคนแจกอาหาร
คนแจกอาหารเหรอ
พี่พี่ครับผมขอเข้าชมรมหน่อยครับ
อะไรนะ
พี่พี่ครับผมขอเข้าชมรมหน่อยครับ
มีน้องมาเข้าชมรมด้วยคนหนึ่ง
ขอเข้าชมรม แล้วน้องทำอะไรและน้องทำอะไรได้บ้างอ่ะ
แค่ขี่จักรยาน
ขี่จักรยานแต่ว่าชมรมเราอ่ะ มีคนขี่จักรยานแล้วอ่ะเฮ้ยแต่ว่ามีคนได้รับบาดเจ็บหรือว่าจะให้น้องเป็นคนเออเป็นแบบคุณหมอ
เป็นหน่วยแพทย์
ใช่
น้องน้องไม่มีสเก็ตบอร์ดเหรอครับจักรยานมีไหมครับ จักรยานมี
อยู่ที่บ้านแต่มันยังแบนมันขี่ไม่ได้
ยังแบน
ขี่ไม่ได้งั้นงั้นเดี๋ยวชมรมเราอ่ะ จะแบ่งจักรยานให้ถีบนะไปไปถีบจักรยานแต่ว่าหนูต้องเป็นหน่วยหน่วยแพทย์นะถ้ามีใครเกิดอุบัติเหตุอ่ะหนูไปช่วยได้ไหมโอเคถีบจักรยานได้เลยครับว้าวน้องบิงใจดีมากเลยครับแบ่งให้เพื่อนๆในชมรมถีบจักรยานใช่ไหมโอเค โอ้ยเกิดอุบัติเหตุเกิดอุบัติเหตุเร็วคุณหมอคุณหมอ เอาวางวางเดี๋ยว เดี๋ยวไปเอ็กซเรย์เลย
นอนลงเลยนอนลง
นอนลงไปใส่เครื่องช่วยหายใจด้วย
รับเตือนก่อนเจ็บตัวหรือเปล่า
ไหน ไหนช่วยหายใจหน่อย พูดพูด อ้าวทางโน้นเหรอ อ้าวน้องไบร์ทหายแล้วตบมือน้องไบร์ทหน่อยเย้
สำหรับคลิปนี้ช่องวิงมา YouTube ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกิ๊งกิ๊งกิ๊งให้ด้วยนะคะ บายบาย